AssetWise สยามกีฬาคัพ 2024 ครับสองทีมที่เจอกันครับทางด้านกุ้งเผาบุพเพสันนิวาสครับ by.sirisak พบกับทางด้าน WT Football Club ครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครับเป็นฝั่งของ WT ครับ โยกขึ้นหน้ามาแล้วบอลตกตรงนี้คืนมา เบิร์นให้ เสียไปแล้วเปิด โอ้ยโอ้ย โอ้ลูกนี้ ไม่แน่ใจว่าตั้งใจยิงเลยหรือเปล่าจะดูภาพช้าอีกทีครับ1-0ครับ WT Football Club ขึ้นนำแล้วครับ โอ้จากด้าน หมายเลข 10ครับ เศรษฐวุฒิ เลิศสามารถครับ ดูภาพช้าตรงนี้ครับ กูไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวเปิดหรือเปล่าครับแล้วแต่บอลตรงนี้ถอยกลับไปปัดออกไม่ทันครับเอาละครับทางด้านของกุ้งเผาไม่ยอมเหมือนกันทางซ้ายอนุชา สแกคุ้ม กระชากหนีไปสุดเส้นอนุชาแล้วจิ้ม ผ่านหน้าปากประตูไปนิดเดียวครับ แล้วบอลใสออกข้างครับ ยังกด แดนบอลต่อเลยครับทางด้านของกุ้งเผา ได้ดูจังหวะลุยของอนุชาครับอนุชาแกคุ้มใช้สปีดหนีไปสุดเส้นแล้ว โอ้แตะตรงนี้หลุดเข้ามาได้ แล้วจิ้มผ่ามาเลยครับแต่ไม่โดนใครเลยครับ จะหนีจิ้มให้ตรงกลางของ WT โอ้แล้วเบิร์นจะ เอาจังหวะสองเก็บได้บอลคาร์บีทางขวา ดึงอยู่ตัดเข้าในแล้วมีสกัดผู้สินกวักมือให้ลุกขึ้นมาเหมือนกันครับ ยังเป็นบอลของ WT อยู่ครับ อุ้ยแล้วหนี2คนไปได้3คนแล้วลุกเล่นต่อหักมาแล้วได้ตะวันยิงเสาแรกโอ้เรียบร้อยครับ2-0ครับ WT ฟุตบอลครับ โอ้ตะวันยิงลูกนี้ครับ หนีห่างเป็น2-0ครับจากคนเดิมเลยครับกัปตันทีมหมายเลข10ครับเศรษฐวุฒิเลิศสามารถครับโอ้โห ต้องชมจังหวะเพื่อนอีกคนที่ ไม่ยอมล้มเมื่อสักครู่ครับลุกขึ้นมาแล้วเลือกหักมาอย่าดูภาพช้าตรงนี้ครับ ดูเนี่ยครับตรงเนี้ยล้มลงไปแล้ว ถอยตัวลงมา ตวัดขวาเหมือนจะมีฉลับแล้วเข้าเสาแรกไป ล้มตัวปัดไม่ทันแล้วดูอีกทีครับตรงนี้ครับ แตะหนีมาแล้วเหมือนมีจะเกี่ยวนิดหนึ่งแต่เจ้าตัวเลือกลุกขึ้นมาเล่นต่อครับใจสู้มากครับแล้วหักไม้เพื่อนลูกนี้ยิงเข้าเสาแรกไป2-0ครับนาทีที่7ครับ WT แล้วให้มา จิ้มมาถึงกิตเมธแทงขวามาแล้วครับ พอทำแล้วยัง แล้วโอ้โหลูกนี้ โอ้ทำได้เยี่ยมครับทางด้านผู้รักษาประตูสิทธิพล กลางมือปัดลูกนี้เต็มมือแล้วจังหวะจะเปิด ของธนรัตน์ศรีใสครับดูอีกทีครับช้า หลอกตรงนี้เสียหลักแล้วรีบลุกขึ้นมาแล้ว เสียตำแหน่งพยายามจะเปิดให้ข้ามแต่กลางมือไปบล็อกลูกนี้ครับ เสียไปแค่ลูกเตะมุมครับ ธนัทเปิดเข้ามาบอลตกแถวสองวาดยิงข้ามคานออกไปครับยังไม่ได้ครับกุ้งเผาบุพเพสันนิวาสครับ โอ้โอกาสตรงนี้ ก็จับที่อภิรักษ์ศรีใสครับ นัดที่แล้วลงเป็นตัวจริงนัดนี้ ดูภาพช้า บอล ตกมาพักอกหนึ่งทีแล้ววาดขวายิงฮาร์บอลเล่ข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ ที่ผ่านมานี่ยกไปเสาไกลหลายรอบแล้วลูกนี้เปิดโด่งๆไปเสาไกลอีกครั้งมงชงเข้ามา ยังสะบัดได้แต่ยังพัดไปไหนไม่ไกล จะเคลียร์ลูกนี้ผู้สิทธิ์เป่าฟาวแล้วจังหวะ อภิรักษ์สาลีครับ ไปทำฟาวใส่ทางด้าน ผู้เล่น WT ดูอีกทีตรงนี้ครับ เข้ามาแล้วมงเคลียร์มาตรงนี้ครับยังไม่พ้นอะไรแล้วเคลียร์อีกทีตรงนี้ เหลี่ยมของอภิรักษ์สาลี ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับ กุ้งเผาบุพเพสันนิวาส by.sirisak ครับ แพ้ให้กับทางด้าน WT Football Club 0-2 ครับ
ชมถ่ายทอดสด พร้อมติดตามความเคลื่อนไหว และการแข่งขันได้ทุกช่องทางของ Siamkeela Cup